ด้านหลังพระพุทธนี่สังเกตอย่างหนึ่ง นี่คือเล็บ
ผมว่ารอยเล็บนะ
พญานาค รอยเล็บพญานาคที่เขาปีนป่ายขึ้นมา
ครับ รอยตะกุยรอย
เนี่ย
เนี่ย
เขาอยู่ในโลกทิพย์เขาจะแสดงที่เห็นแค่นี้
ครับ
เนี่ยมาดูได้
ตัวเขาสูงจาก เนี่ยจากนี่แหละขึ้นไปนู่น
เขาจะโผล่จากร่องนี้
ครับ
เขาจะโผล่จากร่องนี้ นี่
เมื่อก่อนคงจะน้ำขึ้นมาหมดเต็มเลยนะ
ใช่
สมัยแต่ก่อน
เขาอยู่กัน
ครับ
เขาจะอาศัยแสงสะท้อนนิดเดียวมีรูนิดเดียวเขาก็อยู่ได้มีแสงเห็นกันหมด นี่ ตรงนี้มันเป็นเจดีย์แล้วนี่
อันข้างบนน่ะคือรอยพระพุทธบาทใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ตรงแอ่งบนนั่นนะ
ใช่ พวกนาคนี่ดีนะดีอย่างนึงคือว่า พวกนี้พระผู้ที่จะมาลงมาได้พระมีฤทธิ์นะ พระมีฤทธิ์ชั้นสูงถึงจะลงมาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะเจอพระที่ดีๆเท่านั้นเลย <laughs> เขาจะเจอแต่พระที่สุดยอดพระที่สุดยอดมาจะลงมาโปรดพวกเขามาเทศ
หลวงพี่บอก ไม่ใช่ว่าลงอย่างนี้อย่างเดียวมุดมาตั้งแต่ แม่น้ำโขงมาโผล่นี่ก็มี มุดขึ้นมา มาใต้น้ำมาแบบ ช่องเล็กๆกับตะกุยตะกายมาเรื่อย
นี่ร่องรอยพญานาค
ครับ รอยเยอะมากเลย ข้างบนมันเหมือนกับที่ตกแต่งไว้เลยนะครับอาจารย์ เหมือนข้างบนเหมือนข้างบนที่ข้างบนอ่ะ